กิจกรรม Camellia Golden Week ช่วงวันหยุดยาวของเมืองนิวอิลิดูไปทำอะไรกันดีนะ ดูเหมือนว่าจะมีสมบัติอยู่ในตัวของโลก Hollow ไปไล่ล่าตามหาสมบัติลับกันดีกว่าครับ ในวันแรกเนี่ยกิจกรรมทำได้ถึงไหน ทั้งหมดทั้งมวลแลกรับ Polychrome กว่าเกือบ 1,000 Polychrome แถมมี W-Engine ฟรีอีกด้วยครับทำยังไงไปดูกัน สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Zenless Zone Zero ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมประจำ patch 1.1 กันครับผม กับนี่เลย Camellia Golden Week ครับ กิจกรรมนี้จะมีระยะเวลาทั้งหมด 32 วันด้วยกันนะครับ หรือว่ายาวไปจนกว่าจะจบตัวของ patch 1.1 นี้เลย โดยเพื่อนๆเนี่ยจะต้องสำเร็จเนื้อเรื่องบทหลักที่ 3 นะครับผม ถึงจะเข้าร่วมตัวของกิจกรรมนี้ได้ ก่อนที่เราจะไปเริ่มดูรายละเอียดกิจกรรมกันนะครับ ใครที่จะเติมเงินเกม Zenless Zone Zero อย่าลืมนึกถึงร้าน Richman Shop นะครับ ถูกสะดวกไว้ใจได้เติมผ่าน UID เพียงเท่านั้นครับ ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปครับ อย่าลืมไปเติมกันนะ กลับมาที่กิจกรรมของเรานะครับ ในตอนเริ่มต้นนะ ให้เราเนี่ยกดไปทำกิจกรรมได้เลยครับ จากหน้ากิจกรรม ซึ่งให้เราเนี่ยกลับมาที่ร้านของเรานะครับ ในบ้านของเราไปคุยกับตัวของโทรทัศน์นะครับ และเราเนี่ยก็จะได้ข่าวสารว่าณวันนี้นะครับเป็นช่วงวันหยุดยาว Camellia Golden Week แล้ว จะไปหาอะไรทำกันดีนะ เบลกับไวส์เนี่ยก็ตกลงกันครับ ซึ่งในช่วงวันหยุดยาวนี้เนี่ยก็ต่างมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของกันเต็มตัวของพื้นถนนเลยครับพอไปถามตัวของแฟรี่นะว่าเฮ้ยวันหยุดยาวไปทำอะไรดีคำ search จากคนในเน็ตเนี่ยเขาหาคำว่าอะไรกันบ้าง ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการซื้อขายของการหลอกลวงของพ่อค้าแถวแถวเมืองอิลิดูอะไรแบบนี้ทั้งนั้นเลยครับแฟรี่เนี่ยก็เลยไม่แนะนำให้เราเนี่ยไปใช้วันหยุดยาว ไปเดินเที่ยวตลาดแบบนั้นครับแต่ให้อยู่บ้านเนี่ยแล้วเปิดจอระดับ HD เป็นภาพวิวทะเลแล้วก็เปิดแบบอุณหภูมิ 38 องศา เปิดลมให้พัดโกรกไปแบบนั้นเหมือนอยู่วิวทะเลจริง ๆ อะไรแบบนั้นดีกว่า ซึ่งเราก็ปฏิเสธนะครับไม่เอาหรอกเดี๋ยวเปลืองไฟนะ ทีนี้ไม่รู้จะทำอะไรเนี่ยก็เลยไปถามคนแถวแถว Sixth Street สักหน่อยครับ ยกตัวอย่างผมเนี่ยมาถามคนที่อยู่ตรงข้ามกับบ้านของเราเลยครับ ร้านแผ่นดิสแบบนี้ คุณเอลฟี่เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยจะใช้เวลาไปกับการเตรียมเพลงครับ คุยเพียงแค่คนเดียวนะครับ เราก็กลับไปบอกเบลที่ร้านของเราเหมือนเดิมครับพอกลับมาเนี่ยปรากฏว่าที่ร้าน Random Play ของเราจะเจอกับตัวของนิโค ซึ่งนิโคเนี่ยก็กล่าวทักทายเราครับ บอกว่าทำตัวตามสบายเหมือนกับอยู่บ้านเลยนะ เอ้ย แต่นี่บ้านเรานะ สักพักหนึ่งครับนิโคเนี่ยก็ได้แสดงกล่องกล่องหนึ่งให้เราครับผมเขาบอกว่ากล่องนี้เนี่ยเป็นเหมือนสมบัติที่เขาได้มาจากตัวของโลก Hollow นะ แล้วเขาเนี่ยไม่รู้วิธีเปิดครับ มีวิธีการเปิดอะไรพวกกล่องพวกนี้ไหมแม้แต่แฟรี่เองนะครับก็บอกว่ากล่องเนี้ยเทคโนโลยีมันเก่าเกินไปเขาเปิดไม่เป็นนิโคก็เลยเล่าต่อครับว่าไม่กี่วันก่อนเนี่ยมีคนครับเข้าไปที่โลก Hollow C41 เขาบอกว่าที่นั่นเนี่ยมีตัวของสมบัติซ่อนอยู่ และปัจจุบันมันก็เกิดช่องโหว่ที่เราเนี่ยสามารถเข้าไปในโลก C41 นี้ได้ด้วย พอเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราเนี่ยก็ไปพบกับโกดังขนาดใหญ่ที่เก็บรักษาไว้อย่างดี มีกล่องเสบียงที่มีมูลค่าสูงจำนวนมากซ่อนอยู่ในโลก Hollow C41 ครับที่บอกว่าไม่มีอะไรทำในวันหยุดยาวเนี่ยไปสำรวจหาสมบัติกันไหมล่ะ เราก็เลยตอบตกลงไปนะครับผม หลังจากนั้นครับให้เพื่อนๆเนี่ยมาที่ HDD ของเรานะครับผมแล้วก็มาคุยเพื่อเข้าไปที่โลก Hollow C41 กันครับทำการจัด ทีมให้เรียบร้อยแล้วก็เข้าไปลุยกัน
Coming here here.
พอเข้ามาแล้วนะครับเพื่อนๆจะเห็น map เป็นแบบนี้เนาะมีเลข 0000 เนี่ยอยู่ 4 มุมนะครับซึ่งโดยภาพรวมในวันแรกนะครับประตูคลังสินค้าส่วนใหญ่เนี่ยจะยังล็อกอยู่เนาะให้เราเนี่ยเดินตามทางตัวของที่ตัวของกิจกรรมเขาแนะนำได้เลยครับผมก็เก็บตัวของเงินระหว่างทาง แล้วเวลาเจอเครื่องหมายที่มันเป็นขึ้นขึ้น
Material goods.
up up แบบนี้ครับ
Here,
ผมก็จะเป็นการเพิ่มความคืบหน้าการทะลวงพื้นที่จัดเก็บสินค้าครับในวันแรกเนี่ยเราสามารถทะลวงได้
you can have them.
1 พื้นที่นะครับโดยให้เพื่อนๆเนี่ยไล่ตาม quest ไปเรื่อยๆเลย ก็เริ่มจากการทะลวงตำแหน่ง ที่ 1 แล้วก็เดินตามทางเก็บของไปเรื่อยๆ
Now I can pay next month's bill.
ก็จะมีการสลับฉากไปให้เราเนี่ยต่อสู้เล็กน้อยนะครับผมพอต่อสู้เสร็จแล้วเราก็จะได้ตัวของกล่องเสบียงที่สูญหาย ซึ่งนี่แหละครับในช่องเก็บของของวันแรกเนี่ยเราจะต้องรวบรวมพวกกล่องเสบียงพวกนี้ไปเรื่อยๆนะครับหลังจากที่เราได้กล่องเสบียงแรกเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ออกมาข้างนอกอีกหนึ่งครั้งนิโคเนี่ยก็กลับมาบอกว่าเอ้ย ตอนนี้นิโคเนี่ยได้วิธีการเปิดกล่องนี้แล้วนะ จากเมื่อสักครู่นี้เหมือนเป็นการดิวธุรกิจครับ ให้เราเนี่ยเข้าไปหากล่องแล้วเดี๋ยวนิโคเนี่ยก็จะมาช่วยแบบว่าเอาของในกล่องออกมาอะไรแบบนี้ครับนิ โคก็มาเล่าต่อ
And you must have noticed when you went there yourself.
ครับว่ากล่องพวกนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วเขาเป็นของ
Warehouse preserved in such good condition.
บริษัทมิส ซัมเมอร์เป็นบริษัทผลิต อาวุธที่แข็งแกร่งเลยซึ่งเราเนี่ยก็ได้ตกลง
Really never heard of Midsummer as part of the deal.
กับนิโคครับ
You can have anything useful you find inside.
ว่าของรางวัลหรือว่าสมบัติที่ได้มาเนี่ยถ้าพวกเราได้ใช้นะครับก็เอาไป
Consider it
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้เนี่ยก็เอาให้นิโค
but don't throw away the other stuff you can't use.
ไปขายให้กับ
There might be some merchants interested in it.
พ่อค้าแม่ค้าครับ เป็นการตกลงทางธุรกิจกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนนิโคเนี่ยที่ได้รู้วิธีการเปิดกล่องแล้วนะครับผมพอเปิดออกมาแล้ว
It's Camellia Golden Week after all. Lots of businesses.
พบว่าก็จะเจอกับของแปลกๆครับดูเหมือนเป็นเครื่องขยายอะไรสักอย่างหนึ่งครับผมซึ่งพอเป็นของที่ไม่รู้จักเนี่ยก็ดูเหมือนว่ามันจะต้องขายยากแน่ๆเลย เราเลยกลับไปที่โลก Hollow C41 อีกหนึ่งรอบนะครับ กลับมาที่ตัวของ HDD ของเรา เข้าไปที่เขตศูนย์กลางอีกหนึ่งครั้งนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับผม เจ้าเครื่องที่เราได้มาเมื่อกี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าเครื่อง Heat Haze Amplifier ซึ่งให้เราเนี่ยเดินไปใช้กับตัวของที่มันเป็นสัญลักษณ์เสาๆแบบนี้ครับ พอกดใช้ปุ๊บ มันก็จะเป็นการแสดงของที่อยู่รอบๆพื้นที่ตรงนี้นะครับ แล้วเราเนี่ยก็จะได้รับ buff เพิ่มเติมด้วย เราก็ไล่เก็บของไล่ตาม map ไปเรื่อยๆครับ จนมาเจอกับตัวของระบบ gameplay อีกหนึ่งอย่างนะครับผม เราเรียกว่ามันเป็นการทะลวง firewall ซึ่งเขาเนี่ยจะให้เราเคลื่อนที่เป็นจังหวะจังหวะไปเรื่อยๆนะครับผม และก็คอยหลบตัวของช่องแดงๆครับ เราก็เล่นเคลื่อนที่เป็นจังหวะจังหวะไปเรื่อยๆนะครับ จะขยับสวนกับตัวของสีแดงที่ลงมาก็ได้ หรือจะขยับหนีก็ได้ครับ แต่ขอให้ขยับตัวเรื่อยๆ เพื่อให้เกิด combo ไปเรื่อยๆครับ ถ้าเกิดว่าขึ้นว่า win แล้วล่ะก็ให้เพื่อนๆเล่นเพียงรอบเดียวเท่านั้นนะครับผม พอเล่นเรียบร้อยแล้วก็แปลว่าเพื่อนๆเนี่ยก็จะได้ทะลุ firewall ไปแล้ว1 step นะ ระหว่างทางเราเจอตัวของลูกศรขึ้น เราก็กดต่อไปเรื่อยๆครับ ไล่เก็บของระหว่างทางไปเรื่อยๆ เวลาเจอกับตัวของที่มันเป็นรูปคนแบบนี้นะครับ เรากลับมาเล่นตัวของ firewall ของเราอีกหนึ่งครั้ง เราก็จะสามารถทะลุ firewall ไปในด่านชั้นในชั้นกลางแล้วก็ชั้นสุดท้ายได้นะครับผม ก็ทะลุ firewall กันไปเล่นไปครับ อีกหนึ่งรอบพอขึ้นวินปุ๊บก็คือจบนะ เพื่อนๆสามารถขึ้นไปเก็บของได้ทีละ1ชั้น จะรอเปิดทีเดียวแล้วค่อยมาเก็บก็ได้นะครับ แต่อย่างนี้ผมเก็บไปก่อน ชั้นอื่นๆเนี่ยจะยังไม่สามารถเก็บได้นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องเล่นย้ำแล้วนะครับผมเล่นรอบเดียวเท่านั้น แล้วก็ไปสำรวจพื้นที่ด้านล่างต่อได้เลยครับ พื้นที่ด้านล่างตรงนี้ก็ไล่ตีมอนเหมือนเดิมครับผมไล่ตีมอนเก็บของไป เจอกับคนอีกหนึ่งครั้งนะครับผมเราก็คุยเขาก็จะปลดตัวของด่านใหม่ๆ จนมาถึงห้องห้องหนึ่งนะครับผมที่เราเนี่ยจะได้เห็นกับเสาตรงกลางอีกหนึ่งครั้ง เราเนี่ยจะสามารถทำได้เพียงแค่เก็บของรอบๆเนาะส่วนเสาตรงกลางนะครับผมเราเนี่ยไม่สามารถใช้ตัวของเครื่อง Amplifier ได้อีกแล้วนะครับมันพังไปเรียบร้อยแล้วใช้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นสำรวจรอบๆให้เรียบร้อยก่อนนะครับพอเราสำรวจรอบๆเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ไม่ต้องไปไหนต่อแล้วครับทำการกดออกจากตัวของโลก Hollow ได้เลยครับ พอเราออกมานะครับเบลเนี่ยก็จะมายืนรอเราอยู่ เราก็เลยรายงานบอกว่าไอ้เจ้าเครื่องที่เราเอาเข้าไปเนี่ยมันได้ใช้งานนะ แต่ว่าใช้ครั้งเดียวอ่ะเราก็พังไปเรียบร้อยแล้ว ต้องไปซ่อมสักหน่อยแล้วล่ะ ไปบอกกับนิโคครับผมนิโคก็บอกว่า ลองไปถามคนอื่นๆหน่อยละกันนะ ให้เราเนี่ยไปตามหาวิธีการซ่อมมาครับ เราก็เลยเริ่มออกเดินทางนะครับผมเริ่มจากตัวของไซต์ก่อสร้างเลยครับ เราเนี่ยก็ไปถามแอนทอนครับซึ่งแอนทอนเนี่ยก็เล่าให้เราฟังว่าคนของไซต์ก่อสร้างของเขาเนี่ยเข้าไปที่โลก Hollow 41 เหมือนกันเพื่อที่จะไปตามหาสมบัติเหมือนกันครับส่วนฝั่งของบ้านวิกตอเรีย Housekeeping บ้างนะครับผมเรามาคุยกับไรคาออนก็ช่วงนี้เขาก็บอกว่าธุรกิจของเขาเนี่ยก็ปิดร้านเหมือนกัน เพราะว่าคนมาใช้บริการเยอะมากๆเลย และตัวของไลคาออนเองครับเขามีตัวของไอ้เจ้าเครื่อง Amplifier เขาบอกว่าเขาไม่ได้ใช้นะ ก็เลยบอกว่าเอาไปใช้ได้นะไลคาออนก็เลยมอบให้เรามาครับหลังจากที่เราเนี่ยได้เครื่องนั้นมานะครับผมเราก็กลับไปคุยกับคุณลุงเอนโซบอกว่าคุณลุงครับช่วยตรวจสอบให้หน่อยว่าไอ้เจ้าเครื่องนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องล่าสมบัติเนี่ยอยากจะใช้ไปเรื่อยๆเลยเนี่ยคุณลุงช่วยซ่อมให้หน่อยครับคุณลุงเนี่ยเขาก็ช่วยซ่อมให้เราครับผมหลังจากซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะกลับไปที่โลก Hollow C41 อีกหนึ่งครั้งครับผม พอเรากลับมาที่ Hollow C41 อีกหนึ่งครั้งนะครับผมก็วิ่งไปตรงของเสาที่เราไม่สามารถแผ่ขยายคลื่นความร้อนออกไปได้นะครับเราก็มาแผ่ตรงนี้ได้เลยครับนี่ตอนนี้เราสามารถใช้แบบ Infinity แล้วนะครับสำหรับไอ้เจ้าตัวของเครื่องที่เราได้รับมาใหม่เราก็ทำการขยายแล้วก็เก็บของวนไปครับอันนี้ก็จะเป็นการขยายครั้งที่1เนาะแล้วเราก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆครับก็จะขยายครั้งที่2ตีมอนเก็บของไปครับ อย่าลืมคุยกับไอ้เจ้าเครื่องหมายขึ้นขึ้นอัพตัวนี้ด้วยนะครับระหว่างทางทางด้านขวามือก็มีของรางวัลเพิ่มเติมครับเราก็ทำการเก็บไปเรื่อยๆ หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยเดินเข้ามาถึงด้านบนสุดเรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวของโกดังอันขวาบนนะครับก็จะเต็มร้อยพอดีเลยครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกดพุ่งตัวกลับมาได้เลยและให้เพื่อนๆเนี่ยทำการปลดล็อกทะลวง firewall เป็นด่านต่างๆครับผมที่เราเล่นค้างเอาไว้ตรงนี้มาเล่นรวดเดียวไปได้เลยครับผมอันไหนที่บอกว่าผ่านแล้วมันก็จะเขียนว่าทะลวงแล้วนะครับผมก็ให้เราเนี่ยเล่นจนผ่านทั้งหมดนะครับแล้วก็มาเก็บของทั้งหมด ครับ
I can't take these.
หลังจากเก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เราออกมาที่ข้างนอกอีก1ครั้งนะครับมาหาคุณลุงเอนโซอีก1ครั้งครับเราเนี่ยก็เอากล่องที่เราเนี่ยเก็บได้จากตัวของโลก Hollow 41 มาให้คุณลุงเอนโซครับช่วยสะเดาะกรหน่อยพอคุณลุงเนี่ยสะเดาะเข้าไปครับมันดูเหมือนว่าจะมีโปสเตอร์หนังอยู่1อันแล้วก็มีการจ่าตัวของหน้าซองตรงนี้เอาไว้ครับว่าถ้าเจอของสิ่งนี้โปรดติดต่อบิลลี่ห้ามเปิดโดยพลการไม่งั้นบิลลี่จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดซึ่งกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยก็จะมาจบเพียงตรงนี้เท่านั้นนะครับผมตรงที่เราเจอของที่จ่าหน้าซองว่าเป็นของบิลลี่ตรงนี้ ในวันที่ 1 นี้นะครับเราจะทำได้ถึงตรงนี้ส่วนในฝั่งของโลก Hollow นะครับผมที่เป็นตัวของหน้ากิจกรรมเนี่ยเพื่อนๆจะเขียนแบบนี้นะครับ1แล้วก็25แบบนี้เนาะเดี๋ยวในวันถัดๆไปเนี่ยเขาก็จะมีการปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับผมส่วนในหน้าตัวของของรางวัลกิจกรรมในวันแรกหากเพื่อนๆเนี่ยเคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพื่อนๆก็จะเห็นแบบการรับแบบ2 1 2 3แบบนี้นะครับผมเพื่อนๆก็สามารถกดรับทั้งหมดได้เลยครับ วันแรกก็ได้ไปหลายตัวของ Polychrome เลยครับ ซึ่งกิจกรรมทั้งหมดนะครับจากตัวของหน้ากิจกรรมตรงนี้เท่านั้นเนี่ยกิจกรรมรวมๆแล้วนะครับจะมี Polychrome จากหน้านี้เท่านั้น 940 Polychrome นะครับและเพื่อนๆเนี่ยยังได้เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับจากการที่เพื่อนๆไปสำรวจตามด่านต่างๆหรือว่าในส่วนของ quest รวมๆแล้วเนี่ยก็ประมาณ 1,000 Polychrome ครับนอกจากนี้ครับยังมีตัวของ Hamster Cage หรือว่าไอเทมอัพสกิลขั้นสุดท้ายเนี่ยมาเป็นของรางวัลสุดท้ายด้วยนะครับยังไม่พอครับสำหรับตัวของกิจกรรมหากเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาที่หน้ากิจกรรมเนาะเพื่อนๆจะเจอกับตัวของคามิเลียตัวนี้นะครับผมก็คือ W-Engine อันนึงที่เขาจะแจกให้เราฟรีๆเลยครับเพื่อนๆสามารถกดรับได้เลยทันทีนะแล้วก็ในวันที่1ครับเพื่อนๆสามารถได้รับไอเทมที่เอาไปขัดเกลาได้2ขั้นด้วยกันนะครับผมก็คือมีดาวระดับ3แล้วสำหรับอาวุธชิ้นนี้นะครับผมก็จะเป็นอาวุธสายโจมตีรุนแรงเนาะมีการบวก Attack Percent ในตัวของ status ชั้นสูงของเขาแล้วก็มีการบวก Attack Percent เพิ่มเติมเข้ามารวมไปถึงเสริมความแรงของสกิล EX ด้วยครับอันนี้เนี่ยเอาไปใช้ได้กับตัวละครสายโจมตีรุนแรงได้หลายตัวเลยหากใครไม่มีอาวุธ rank S อันไหนเลยก็สามารถเอาอันนี้ไปใช้งานแทนได้นะครับผมสำหรับสายฟรีเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาวุธที่ใช้งานได้ครับเรียกว่าสายโจมตีรุนแรงเนี่ยแทบจะใช้ได้ทุกตัวเลยครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ
Touch my tail and
Ellen ZhuYuan โซเยอร์ 11 บิลลี่ โคลิน เนโกมาตะ แอนทอน เรียกว่าทุกตัวละครสายโจมตีรุนแรงเนี่ยสามารถเอามาใช้ได้หมดเลยครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรมในวันแรกนะครับ เพื่อนๆเนี่ยจะทำได้จนถึงจุดนี้นะ แล้วในวันถัดๆไปเนี่ยเขาก็จะค่อยๆ ปลดล็อกเพิ่มเติมเข้าไปครับ เราก็จะต้องรอติดตามในตัวของเนื้อเรื่อง และนั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ครับผม อีกหนึ่งกิจกรรมที่แจกเยอะมากๆนะครับ มีตัวของ W-Engine ฟรีด้วยที่เป็น Limited แบบของกิจกรรมแบบนี้ด้วย อยากให้เพื่อนๆเนี่ยมาทำกันไว้นะครับ จะรอดองทีเดียวแล้วทำทีเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับผม ถ้ามีวันหยุดยาวแบบ Camellia Golden Week แบบนี้ หยุดเป็นสัปดาห์สัปดาห์อย่างนี้ เพื่อนๆจะไปทำอะไรกันครับ จะไปหาสมบัติหรือเปล่า หรือจะไปทำอะไร อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันนะครับ ก่อนจากกันขอขอบคุณ 145,612 Subscriber จากทาง YouTube ครับหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ คลิปนี้ผมแล้วก็พี่ไวส์เนี่ยก็ขอตัวไปลุยในโลกตัวของ Hollow ต่อแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.